ปึ๊บ น้องค่ะน้องถือก่อนเลยเดี๋ยวพี่หนึ่งเติมน้ำให้ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ อันนี้เป็นเมนูแรกของร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับกับเมนู
สี่ไข่แซลมอนค่ะ
สี่ไข่แซลมอนนะครับ
อันนี้เราเตรียมเครื่องก่อน
สี่ไข่มีไข่อะไรบ้างเอ่ย
หมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ อันนี้ใส่ผักรวมนะคะ
ร้านเราดีอย่างหนึ่งนะครับสามารถ เลือกผักก็ได้นะครับลูกค้าไม่ชอบผักอะไรก็ ไม่ต้องสั่งก็ได้เนาะเพราะร้านเรามี ผลไม้รวมนะครับ ไหลบัวนะครับข้าวโพดนะครับมะม่วงนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ
ไม่ลานะคะทั้งสองเมนูเลยนะลูก โอเค เราไม่ต้องตัดไว้ก็ได้เดี๋ยวแม่ตัดเองลูกมันขาด นี่เป็นหมึกไข่นะคะแน่นๆเลย
มีคนบอกว่าเจ๊หนึ่งยัดหมึกไข่หมึกไข่เจ๊หนึ่งไม่ได้ยัดนะครับ
นี่เลย เรามีความสามารถหาได้ทุกวันแล้วค่ะ นี่ นั่งหลังเมนูเลยคนจดออเดอร์ อันนี้เมนูแยกน้ำกลับบ้านใส่ชื่อให้พี่หนึ่งด้วยเมื่อกี้หนู อันนี้สองอันเหมือนกันอันไหนแยกน้ำลูก แยกแล้วนะ
ไข่ปูนะครับ
อันนี้เป็นยำสี่ไข่นะคะ น้องถอย
ฝากไปติดตามช่อง mojiko ด้วยเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
ได้ค่ะทุกช่องเลย
ลงคลิปแล้วนะครับ
นี่ค่ะอันนี้4ไข่1ม่อนนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
จ้าเมนูต่อไปค่ะ อลังการกว่าในคลิปไหม
<laughs>
<laughs> ตอนแรกมองเหมือนไม่เล็กใหญ่ไหมยังถามจริงว่าใหญ่
ตอนดูมาก็รู้ว่าใหญ่แล้วเราเห็น
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันนะครับ
พอเห็นแล้วน่าจะได้ใช่ไหม <laughs> อันนั้น6ไข่นะที่ mojiko ทานนะคะ6ไข่
ของคุณพีทนี่กินประมาณ 5-6 กล่องนะคุณพีทกินนะ
ของคุณอีท3 โลครึ่งกล่องเนี่ย
3 โลครึ่ง
น้องอันไหนนิ่มอ่ะน้องจับขึ้นมาทิ้งเลยนะลูกอย่าตัด ช้อนด้วยนะอาจารย์แบ่งให้พี่ด้วยนะลูก
อันนี้แยกไปใช่ไหมเจ๊หนึ่ง อันนี้แยกน้ำไปนะ
แยกไม่แยกค่ะใส่เครื่องรอนี่แหละ
เอาไม่แยก
อีกเมนูหนึ่ง อันนี้เป็นหมึกไข่ไข่แดงแซลมอน
ได้เลยจ้ะพี่ จดได้ยังครับ
นะครับ
จดตรงข้างหน้าได้เลยจ้ะ
นี่นะ ไปซื้อด้านหลังตลาดอะค่ะตรงโรงแรมหาดทองอะเลยไปนิดนึงพอถามร้านโฟมเสร็จถามร้านน้ำแข็งเขาเลยเขาจะอยู่ใกล้ๆกัน หนูเอาแค่พอให้เราไปถึงกรุงเทพอะพอแล้ว ใช้สักลังใบสัก15 โลก็ได้มันจะแน่นหน่อย
เดี๋ยวเอาเนี่ยไปกับบินพี่ชื่ออะไรนะ
น้องเขารู้แล้วจ้ะ อันนี้เขาเพิ่มกลับบ้านอีกชุดหนึ่งลูก
หนูรับบิลของพี่ผู้หญิงด้วยลูก ได้เลยลูกรับไปเลยเลย
ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ
หนูไม่ต้องเหน็บลูกไว้ข้างล่างเลย เดี๋ยวแม่เขารู้
วางเหน็บไว้นั่นแหละหมายถึงว่าอันเนี้ยวางไว้ข้างนอกอย่างเดียวแม่รู้แล้วเข้าใจไหมลูก
วางไว้วางไว้ วางไว้เลยลูก <laughs>
ครับสั่งยังไงครับ
จดหน้าร้านได้เลยครับ
จดกระดาษด้านหน้าเลยค่ะลูก
ตรงนี้พี่ครับ
โทษทีค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ตรงนี้มี
รบกวนจดใส่เมนูตามใจปากตัวเองเลยนะคะ
ว้าว หมึกไข่ไข่แดงแซลมอนนะครับชุดนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
นี้เหรอ
ใช่
300 บาทค่ะ
ชุดนี้อยู่ที่300 บาทเนาะ
ใส่ติด
เพราะว่าบางทีปลาหมึกอาจจะขึ้นลงนะ
ข้าวโพดด้วยนะ
อันนี้ปลาหมึกไซส์อะไรเจ๊หนึ่ง
ไซส์150 ค่ะ
ไซส์ 150นะครับ
มีไซส์200ก็มีอยู่ด้านหลัง
200ก็มีเนาะ
โอเคค่ะ
อยู่ที่บ้านก็ได้ยินเสียงตัดกรรไกรแล้วก็โอ้ยมีความสุข ชิวๆเปิดไว้เรื่อย
มาที่นี่ก็ได้ตัดอีกแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ต้องขอบคุณด้วยนะครับเจ๊หนึ่งบอกว่าถ้าถึง100,000 sub เขาจะเลี้ยงยำฟรีครับ
ๆซ้ำไปแล้วซ้ำไปแล้ว
1 วัน 100,000 sub
เสียง
ช่วยกันกดนะครับ
ยำเสียงกรรไกร
ถึง100,000 sub เมื่อไหร่ก็ แจกยำฟรีนะครับ1วันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหมดไวหรือเปล่านะ ต้องทำบัตรคิวไว้
อันนี้ปูม้าไข่ปลานะคะแล้วก็ไข่แดงเค็มข้าวโพดมะม่วง
สีพริก FC ดูสีพริกนะครับ คือละเอียดมากเลยนะ
ได้เดี๋ยวต้องทำน้ำยำให้ใหม่ น้องเขาแจ้งว่าเผ็ดน้อยเดี๋ยวเราทำแสบท้องแน่
อ๋อเขาเผ็ดน้อยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เป็นไร ลืมมองตัวแดงเลย
ยำกุ้งสดใส่ข้าวโพดน้ำม่วงไหลบัว
อันนี้ทำให้ใหม่นะครับเจ๊หนึ่งต้องทำให้ใหม่นะครับ
น้ำม่วงไหลบัวครับ
เดี๋ยวลูกค้าเผ็ด
เจ๊หนึ่งเขาลืมดูนะครับว่าลูกค้าบอกว่าเผ็ดน้อยเนาะ
รีบๆด้วยเราก็ลืมเลย
สามอย่างนะคะ
เพิ่มเลย
ผสมกันได้
จากสีแดงๆเมื่อกี้นะคะ อันนี้ลูกค้าเน้นเผ็ดน้อยนะคะ ลืมเลย น้องฟิวไปส่งให้แม่หน่อยลูก นี่ปูม้าไข่แดงเค็มไข่หาไข่ปลานะคะเผ็ดน้อยจ้าข้าวโพดมะม่วงจ้ะ เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
จริงๆก็จดแล้วลูก ที่บิวสุดท้ายเลย
หมึกไข่แล้วก็อะไรเอ่ยไข่ปลา
หมึกไข่ไข่ปลาอันนี้เป็นยำแซ่บค่ะ บิวรอหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินช้อปปิ้งก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเสร็จหนึ่งโทรตาม รอ
หนูไปเอาโต๊ะให้พี่มานั่งหน้าร้านก็ได้ไป โต๊ะอยู่ข้างหลังร้านอะ มีโต๊ะข้างหลังร้านเอามาเลยลูกไปลูกค้านั่งไป นู่นน่ะข้างหลังอะลูก
นี่เป็นหมึกไข่ไข่ปลายำแซ่บนะคะหรือว่าลาบไข่ปลาหมึกไข่นะคะ นี่เลยหอมๆข้าวคั่ว ฉ่ำๆไข่ปลากับหมึกไข่นะคะ
เมนูต่อไปเลยครับ
เห็นไหม แยก อันนี้เป็นหมึกไข่ แซลมอน ยำแซ่บนะคะ
ฟิลดูบิลพี่หน้าร้านเลยลูก
สองชุดนี้ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวคะใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ปลาร้าค่ะ
ทั้งสองชุดเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะ
เป็นหมึกไข่ยำแซ่บกับแซลมอนนะคะ
ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะ
ใส่ข้าวโพด
เมนูต่อไปค่ะ
ทั้งสองชุดเลยนะคะ
ข้าวโพดม่วง
เตรียมช้อนเตรียมจานให้พี่เขาด้วยนะ อันนี้แซลมอนไข่ปูไข่ปลา
พี่คะพี่จะไปไหนหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้ประมาณ35 นาที
อันนี้เป็นไข่ปลา
พี่จดเบอร์โทรไว้ก่อนนะคะ
แซลมอน
พี่สักครู่ ปุ๊กดูก่อนลูก
ปุ๊กลุกขึ้นมาแป๊บนึงลูก เกินน่าจะเกินค่ะสัก30 นาทีได้
พี่เขาจดไว้แล้ว
อ๋อ ลืม <laughs> คิดว่ายังไม่จด
พี่เขาปุ๊บดูให้หน่อยเขาจะไปกรุงเทพ
ชื่ออะไรลูก
พี่เขาจะไปที่อื่นแล้วพี่บิว
ชื่ออะไรลูก
บอกแล้วพี่บิว
พี่บิว นี่ไงนับบินลูกนับบิน
ไม่เหลือ
ข้ามบินนั้นไปเลยบินที่ชื่อเจนน่ะ เพราะว่าเขายังไม่มาหรอก โอ้ยรีบอยู่เนาะ
นานจังเลย
นานจังฟุกพี่เขาจะนั้นแล้ว
ไม่ต้องนับนะถึงบิวแล้วประมาณ4บินแค่นั้นแหละ
ห้าบิน
5บิน
ห้าบิน
ได้ประมาณนั้นได้
ห้าบิน
เราไม่ทักนี่เป็นชั่วโมงแล้วนับเป็นชั่วโมง
ไม่ตื่น จะเล่นทางในละ ขอเนื้อล้วนไม่เน้นผัก
ขอไปกินข้าว
ค่ะอันนี้ไข่ปลาไข่ปูแซลมอนนะคะ นี่เลยฉ่ำๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเหลานะคะ ไข่ปลาไข่ปลาแซลมอนไข่ปูเมนูต่อไปจ้า สี่ไข่แซลมอนเผ็ดน้อย ไม่ปลาร้านะลูก
ปลาร้าครับ
โอเค
พี่คะรับช้อนไหมคะ
รับครับขอบคุณครับ
กี่ชุดคะ
รับครับ
กี่ชุดคะ
สองครับ
อันนี้เป็นแซลมอน6ไข่นะคะ
หกไข่ นี่ไข่ออกดีนะ
จ้า
ตั้งแต่ช่อง mojiko ลงนะครับไข่
อันนี้ใส่อะไรลูกผักรวมเหรอผักรวม
ออกดีมากเลยนะครับ
ต้องขอบคุณช่องน้องเลย <laughs>
<laughs>
ช่วยทำให้เราขายดียิ่งขึ้นนะคะ คิวเอาไหลบัวมาแช่ให้แม่หน่อย สัก3ห่อเลยลูก หยิบได้ไหมถึงไหม หยิบมา วันนี้ไข่ปูมีน้อยด้วยใครมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ย อันนี้ได้น้อยวันนี้ได้มาน้อยลูก อันนี้ไข่ที่4นะคะ แล้วก็ไข่ที่5
พี่ต้องถ่ายตอนจบเมนูนะ <laughs> ยังไม่อลังการ
ไข่ที่6
อันนี้จะเป็นยำ6ไข่นะครับ
ยังไม่จบ
อ้าว แล้วบอก6ไข่ไง
<laughs> ยังไม่หมด
อ้าวแล้วเจ๊หนึ่งบอก6ไข่6 ไข่แซลมอนเหรอ
6 ไข่บวกแซลมอนค่ะ
อืม
ปึ๊บ
เรียบร้อยนะครับ
ขอเพิ่มน้ำให้นิดนึง ถือก่อนเลยเดี๋ยวพี่หนึ่งเติมน้ำให้ครับ
เอาไปนะ อันนี้เพิ่มน้ำยำไปนะครับ ยังไม่ฉ่ำพอนะครับโอเคครับ เมนูต่อไปกันเลยครับ เมนูต่อไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับยำ6ไข่นะครับ วันนี้ไข่จะออกดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ30นาทีถึง35นาทีนะครับใช่ไหมเจ๊หนึ่งประมาณนะ
โดยปริมาณนะคะ
ขอให้จดเบอร์โทรด้วยนะครับถ้ามาอยู่เดี๋ยวผมถ้าเสร็จยังไงผมได้โทรตามนะครับ
ได้ อันนี้พิเศษไข่ปลานะคะ6ไข่ เพิ่มไข่ปลาพิเศษ แล้วก็ไข่ปู
พี่แพลวนะคะ พี่แพลวเหลืออีก 5 บินค่ะ
6ไข่
อันนี้พี่เขาไม่เอาผักเลยใช่ไหม
ไม่เอาเอาแค่เป็นเครื่องธรรมดาใช่เป็นเหลาค่ะ
เป็นเหลา เหลาหกไข่นะครับ
ว่าไงจ๊ะคนสวย
คิวที่หนีบใช่ไหมหนึ่ง
มีใช่คิวที่หนีบจ้ะ
<laughs>
เขียน
เรียบร้อยนะครับ
เขียนเมนูไว้ก่อนก็ได้ใส่เบอร์โทรไว้ด้วยก็ได้ นี่ของใครอะฟิว ของพี่ป้าแหม่มมันไม่เสียบปะลูก
มีแซลมอนด้วยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
หกไข่แซลมอนด้วยนะครับ
6ไข่พิเศษไข่ปลานะคะแล้วก็เพิ่มแซลมอน
น้ำแซลมอนด้วย
เป็นเหลา จ้า อันนี้6ไข่พิเศษไข่ปลานะคะแซลมอน
ของพี่ตาลเหลืออีกหนึ่งบิน
เรียบร้อยจ้า เมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ กับเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง ห้าไข่ไหม
5 ไข่ค่ะ5ไข่กุ้งสด ใช่ไหมลูกสาว5ไข่กุ้งสดไหมลูก ปลาร้าไหมคะ เผ็ดน้อยนะ ดีนะมาไวอ่ะ เพราะไม่งั้นนะไข่ปูหมดจะต้องเหลือแค่4ไข่อ่ะถ้าหนูไม่กินเพราะวันนี้ไข่ปูมันโรงงานมันปิดอะค่ะที่หนึ่งตุนมาได้ไม่เยอะ
ไข่ปู ไข่ปูใกล้จะหมดแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้เมนูไข่ขายดีมากเลย
โอ้โห6ไข่หมดอ่ะวันนี้6ไข่ 5ไข่
ตั้งแต่ช่องโมจิโกะลงเมนูไข่ขายดี
ดูจาก mojiko ไหมคะ
หนูดูเขาแล้วแหละหนูเลยถึงขับมา
<laughs> เลยหิวไข่เลยใช่ไหมคะ
ว่าแล้ว
แต่นี่หนูลืมบอกพี่ <laughs> ว่าแยกจะต้องกลับกรุงเทพแต่ว่าไม่เป็นไร
ว่า
อ๋ออันนี้คือแยก
อ๋อ เดี๋ยวแยกผักไปให้ได้ครับยังทันอยู่
แยกผักหมายถึงว่าหนูกลับกรุงเทพแล้วทานไปถึงทานเลยไหมคะโอเค
ทันอยู่ครับ เกือบไปแล้วนะแต่ยังทันนะเจ๊หนึ่ง
เพราะอันนี้จะได้ไม่ต้องราดน้ำไป
ใช่ใช่
เพราะยังไงพี่หนึ่งก็ต้องยำกุ้งสดให้อยู่ดี
อันนี้เขาแยกผักไว้นะครับ
ยำ mojiko เหรอมี2ยำคือยำแซ่บกับยำ6ไข่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มียำ mojiko ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นยำแนวใหม่
ยำ mojiko นะครับ <laughs> มีด้วย เขาสั่งอะไรไปผมก็จำไม่ได้นะ
อย่างไม่เอาไข่เยี่ยวม้าคือผักได้หมดเลยใช่ไหมลูกข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใช่ไหมโอเคกำลังเล็งอยู่ว่าหนูเขียนอะไรไว้
เขาสั่งอะไรไปอ่ะเจ๊หนึ่ง mojiko เผื่อ FC หรือว่าคนดูอยากจะทาน
6 ไข่ ยำ6 ไข่กับยำแซ่บค่ะยำแซ่บนะคะยำแซ่บนี่คือลูกค้าเลือกเอาเองแต่ mojiko เขายำแซ่บรวมค่ะ มีกุ้งมีแซลมอนมีหมึกไข่ค่ะ มีหมูยอ มีกุ้งสุกค่ะ
แต่พี่พีทนี่กินแหลกจริงๆนะ
เดี๋ยวมีช่องพี่พีทอีกนะหนูอย่ามากินตามพี่พีทอีกนะกินไม่ไหวนะพี่พีทกินจุ กินเยอะมากทั้งหมด5กระปุกใหญ่ๆอะลูก ยอมไปก่อน
ลองไปก่อน เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
นี่แหละมาไวทันไข่ปูนี่แหละ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ทัน
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวไปถึงหนูก็ราดน้ำได้เลยเพราะพี่หนึ่งแยกผักให้
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
ดูข้างหลังนะเนี่ยว่าเขาไม่ใส่ปูผัดให้ ไปจัดการให้พี่ใหม่ลุยหมดเลย คนทำก็รีบๆ นะ เป็น600 บาทค่ะเพิ่มกุ้งสดมานะคะ